ผมรู้สึกดีมากเลยนะครับผมเพราะมันเป็นเหมือนการแบบเปิดโอกาสให้กับทุกคนทั่วประเทศนะครับผมแล้วผมเชื่อว่าคนไทยเนี่ยไม่จำเป็นว่าต้องอยู่กรุงเทพหรืออยู่เชียงใหม่อยู่เมืองจังหวัดหลักๆ จังหวัดใหญ่ๆ ผมเชื่อว่าคนที่มีพรสวรรค์แล้วก็มีความฝันที่ที่ที่อยากที่จะเป็นนักร้องนักแสดงหรือพิธีกรยังไงก็มี ตาตามตาตามจังหวัดอื่น ๆ ที่เล็ก ๆ ด้วยครับผมฮะใช่
เออจริง
แล้วมันดีมากเลยเพราะมันสะดวกครับผมสะดวกด้วยเหมือนน้องปอเนี่ยปอเอฟ
ค่ะ อ่า
เจ็ด นะฮะ
ค่ะ
ตอนเขามาออดิชั่นที่ขอนแก่นนะฮะจากโคราชเขานั่งรถตั้งสามชั่วโมง
เออ ใช
แล้วเขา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 อธิบายให้ผมว่ามันเหนื่อยมากเลยนะมันมันเมื่อยอะไรเงี้ย
่เออ นั่งไปนั่งกลับ
ใช่ซึ่งรถตัวเนี้ยผมว่ามันสะดวกฮะแล้วก็อีกอย่างครับมันสะดวกตรงที่ว่าเหมือนตอนผมไปประกวด
เออ
เอฟ เจ็ด นะฮะผมลืมบัตรประชาชนนะฮะ ซึ่งผมว่าถ้ามันมีรถตัวเนี้ยโอ้ผมขับมอเตอร์ไซค์จากบ้านไปลืมปุ๊บก็ขับกลับก็ไปเอาแล้วกลับมาสมัครใหม่ก็ได้
เผื่อน้องๆที่จะลืมเหมือนเบน
ใช่ครับผมขี้ลืม
ไม่มีใครเขาลืม เออเออเออ
ไม่แต่สำหรับคนที่มีความฝันนะครับผมที่อยู่จังหวัดอื่นๆอ่า
แต่ คนที่มีความฝันแต่ขี้ลืมก็สามารถที่จะกลับบ้านไปเอาของได้
ทำไมตอนพูดขี้ลืมพี่มองหน้าผมอย่างนั้นล่ะฮะ ครับผม
เออเออเฮ้ยมันก็มีประโยชน์จริงเนาะถ้าเบนไม่พูดขึ้นมาพี่ก็มองไม่เห็นนะเนี่ย
ครับ โอเคฮะดีแล้วพี่มองเห็นแล้วล่ะครับครับ
โอเคขอบคุณน้องเบนค่ะเอามาที่ต้นแชมป์
ขอบคุณครับ
เอ แปด